ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะกับช่องนานามากับดวงนะมาเปิดดวงล่วงหน้ากับนานามากับดวงนะดวงรายปักษ์ในช่วงวันที่1ถึง15พฤศจิกายน 2568 นะกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะชาวราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่าง16สิงหาถึง16กันยายนนะหรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นะใครคิดว่าเป็นคนราศีสิงห์ก็ฟังคลิปนี้ได้ใครเป็นลัคนาสิงห์ก็ฟังคลิปนี้ได้นะเป็นดวงรายปัก15วันนะคะดูดวงล่วงหน้ากันนะจ๊ะอดีตปัจจุบันเรารู้อยู่แล้วแต่อนาคต เรายังไม่รู้นะเรามาดูดวงล่วงหน้ากันนะคะอะไรจะเกิดขึ้นนะความรักการเงินการงานสุขภาพโชคลาภนะคะมาเริ่มต้นด้วย นะอาจจะตรงกับบางท่านหรืออาจจะตรงแค่บางเรื่องนะเพราะไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตพฤติกรรมในการใช้ชีวิตจะเปลี่ยนชีวิตเราจริงๆบางคนดูดวงนะเพื่อเอาไปเสริมดวงและนะและจับเอาสิ่งดีๆไปพัฒนาตัวเองบางคนดูดวงและนั่งรอดวงอะดวงดีนะรอโชคลาภไม่ได้นะ ประมาณนี้นะ การ ขยันมุ่งมั่นทำมาหากินเป็นเรื่องดีๆสมัยนี้นะมีอาชีพเดียวไม่ดีนะอาชีพเดียวอาจจะไม่พอไม่ใช่ไม่ดีอาจจะไม่พอนะอาจจะต้องมีอาชีพเสริมนู่นนั่นนี่นะประมาณนี้นะคะเรามาเริ่มที่ดวงของชาวราศีสิงห์ ใบแรกเลยนี่ไงชาวราศีสิงห์อ่ะไม่ใช่คนที่ย่อท้อหรอกเห็นไหมเจ็ดไม้เท้านะชาวราศีสิงห์เนี่ยจับหลายงานบางคนมีงานประจำด้วยนะวันหยุดก็รับจ้าง นะหรือทำอะไรเสริมนะไปเป็น หรือทำอย่างอื่นเป็นอาชีพเสริมนะใครมีงานประจำช่วงนี้งานจะหนักเป็นพิเศษนะแต่ชาวราศีสิงห์จัดการได้เห็นไหมเนี่ยงานเรียงเป็นตับๆเลยนะคะใครมีงานพิเศษคุณก็สามารถ control ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ มีไฟในการทำงานมุ่งมั่นในการทำงานนะตัวตนคุณไพ่ขยายตัวตนของชาวราศีสิงห์หนึ่งถ้วยพอขยันแล้วมันยังไงมันสำเร็จจ้าชีวิตประสบความสำเร็จแน่นอนสอบแข่งขันอะไรก็ตามนะให้ขยันดูหนังสือให้ขยันศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม มีโอกาสที่จะ สำเร็จนะรับถ้วยรางวัลนะอันนี้เป็นถ้วยอันดับหนึ่งเลยนะจ๊ะถ้าแข่งอะไรก็จะได้แชมป์นะคะถ้าใครไม่มีความรัก นะไพ่ใบนี้จะมีความรักดีๆเข้ามาใครที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์นะคะอยากมีบุตร นะอยากมีบุตรก็มีได้ด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะ ขยันทำการบ้านนิดนึงนะตำแหน่งที่3นะสิ่งจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้กับตัวคุณเองหรือบุคคลในครอบครัว เด็กถือถ้วยมีเกณฑ์มีโชคกับเด็กและคนอายุน้อยกว่าค่ะนะใครจะเสี่ยงโชคนี่นะลูกหลานบริวารหรือบางทีพอรู้ตัวว่าเริ่มตั้งครรภ์มาเลยถูกเลขถูกรางวัลเลยจ้า ไพ่คู่ครองคนรักเป็นยังไงสามไม้เท้าบางคนจะเจอแฟนจากโลกออนไลน์นะ บางคนเจอแฟนจากเว็บหาคู่โลกออนไลน์ประมาณนี้นะหรือแฟนบาง คู่รักของบางท่านอาจจะทำงานอยู่ไกลนะแชทคุยกันโทรคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าใครที่มีคู่อยู่น่ะ อาจจะต้องห่างกันเพราะว่าแฟนไปทำงานไกลนิดนึงฐานดวงของคุณเป็นไงเจ็ดถ้วยนะเมื่อก่อนนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ มีความฝันในหัวเยอะอะคิดเยอะคิดลึกหรือก่อนหน้านี้อาจจะฝันดีอะไรมาบางอย่างนะถ้าใครฝันว่าได้แก้วแหวนเงินทองก็คืออะไรอ่ะ จะได้ลูกไงจะได้แฟนจะได้ลูกหรือจะได้แฟนหรือจะได้ประสบความสำเร็จอะไรบางอย่าง อนาคตอันใกล้ของคุณเป็นไงห้าถ้วยนะ ไพ่ห้าถ้วยเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จหรอกแต่คุณชอบคิดเรื่องเก่า นะเศร้าเรื่องเดิมเขาบอกว่าเปลี่ยนเรื่องเศร้าให้เป็นเรื่องสุข หรือไม่ก็เปลี่ยนเรื่องเศร้าอันนี้ให้เป็นเรื่องเศร้าใหม่ไม่ใช่ <laughs> เปลี่ยนเรื่องเศร้าให้เป็นเรื่องสุขจ้านะ มองในมุมบวกแล้วมันจะมีพลังบวกเข้ามาถ้ามองในมุมลบ เราจะมองว่าโอ้ยโลกนี้มันทั้งโลกเนี่ยมันช่างใจร้ายกับฉันจริงๆนะแต่มันไม่ใช่แบบนั้นไงมันไม่ถึงขนาดนั้นนะจ๊ะ ความคิดภายในใจของคุณคิดเรื่องเงินแหละชาว ราศีสิงห์เนี่ย ชาวราศีสิงห์เนี่ยไม่ได้คิดเรื่องอะไรเรื่องเงินตื่นเช้ามาก็ คิดเรื่องเงินนะเข้าห้องน้ำก็เข้าห้องน้ำห้องส้วม วันนี้เงินจะเข้าไหมเงินฉันจะพอถึงสิ้นเดือนไหม งวดนี้ฉันจะถูกเลขไหมอะไรอย่างเงี้ยคิดเรื่องเงินอย่างเดียวเงินกับโชคลาภ ตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยของคุณเป็นไงแฮงแมนมีคนไม่สบายในบ้านนะ ฮะระวังมีคนไม่สบายในบ้านนะจ๊ะนะฮะ หรือบ้านคุณตอนนี้ดูว่ามันมีอะไรชำรุดหรือเปล่าเนาะ เขาบอกว่าให้ลองย้ายเฟอร์นิเจอร์ปรับเปลี่ยนมุมหน่อยนะถ้ามันอับ ถ้าบ้านมันอับมันจะมี การส่งผลเสียถึงกับสุขภาพของคนในบ้านรวมถึงตัวคุณเองด้วยนะคะเนี่ยเหมือนยังมีคนไม่สบายนะในตำแหน่งบ้าน มาดูปัญหาและอุปสรรคของคุณจะมีเข้ามาไหมสิ่งที่มุ่งหวังจะได้หรือเปล่า นี่ได้สิคุณหวังเรื่องการเงินโชคลาภไพ่เด็กนะคนอายุน้อยกว่าโดดเด่นที่สุดนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นกุมารไอ้ไข่นะจะทำให้คุณมีโชค นะก็จะทำให้คุณมีโชคนะ ประมาณนี้นะคะ ชาว ชาวราศีสิงห์นะฮะแม่หมอทำดวงรายวันด้วยไงพูดเป็นวันไปเลยนะฮะอ้าวมาดูไพ่อนาคตอันไกลไพ่ The Temperance จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตคุณอ่ะถึงบอกว่ามันโยงกันไงนะลองจัดบ้านใหม่สิคุณนะให้อากาศมันถ่ายเทนะบุคคลในบ้านมันจะได้ไม่ป่วยและอีกอย่างนึงอ่ะมันอะไรที่โล่งๆอ่ะมันก็จะทำให้แบบการไหลเวียนของ บรรยากาศมันดีนะมันดีขึ้นนะคะประมาณนี้นะจ๊ะ มาดูไพ่ขยายคู่ครองคนรักของชาว ราศีสิงห์นะได้ไพ่ The Empress ไพ่คุณนายนะใครมีแฟนที่อยู่แดนไกล เตรียมรอรับเงินคุณจะได้นั่งเป็นคุณนายนะแฟนคุณค่อนข้างจะมีฐานะดีนะอาจจะไม่ได้รวยแต่กำเนิดแต่หมายถึงว่านี่ก็ทำงานเยอะงานดีนะการเงินเยอะด้วยนะจ๊ะรอรับเลยส่วนคนโสดจะเจอรักจากโลกออนไลน์นะคะใบสุดท้ายไพ่ขยายการงานการเงิน Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานาฬิกาชีวิต คุณจะได้ทรัพย์ใหญ่นะอันนี้เป็นไพ่ที่ดินอสังหาริมทรัพย์ใครทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินนายหน้าค้าที่ดินนะนายหน้าค้าที่ดินหรือจะขายที่ดินของตัวเองขายที่ดินของเพื่อนหรือรับเป็นนายหน้าอาชีพนะอสังหาริมทรัพย์บ้านจัดสรรอะไรคอนโดอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับทรัพย์ใหญ่หรือจะเป็นรถยนต์ก็ได้นะจ๊ะใครทำธุรกิจเกี่ยวกับประเภทนี้หรือใครอยาก จะซื้อจะขายจะเช่าจะเซ้งมีโอกาสสำเร็จนะคะ โอเคไพ่ทั้งหมดของชาว ลัคนาและราศีสิงห์12ใบ นะคะ มีไพ่การเงินโชคลาภกับเด็กนะความสำเร็จความรักใหม่ ความรักใหม่ความสำเร็จอะไรใหม่ๆนะคะความรักใหม่ความสำเร็จใหม่ๆนะโชคลาภก้อนใหม่ กับเด็กนะแต่อย่าลืมไปทำอย่างที่บอกนะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง เปลี่ยนแปลงบ้านคุณจัดบ้านใหม่นะดูว่าบ้านคุณมีอะไรแตกชำรุดหรือเปล่านะคะพวก อะไรนะก๊อกน้ำรั่วซึมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะอันไหนที่แตกเสียหาย เคลียร์ทิ้งได้เคลียร์ทิ้งนะอันไหนซ่อมได้ซ่อมนะจ๊ะนะคะมีโอกาสจะมีโชคกับเด็กนะจะบอกไว้ก่อนเลยนะคะ เลขที่บ้านได้ไหมได้ Wheel of Fortune มานะใครขายที่อยู่เลขที่โฉนดใบที่คุณกำลังขาย นะคะ เรื่องของธาตุนะคุณมีธาตุไฟขยันมุ่งมั่นกับการทำงานดูดิขยันมุ่งมั่นกับการทำงานนะ ธาตุน้ำนะคะไพ่ธาตุน้ำธาตุน้ำดีแต่บางทีก็ จะเผลอไปคิดเรื่องเก่าเศร้าเรื่องเดิมนิดนึงนะคะ นะธาตุลมไม่มีนะไพ่ดาบไม่มีธาตุลม ไม่ ธาตุดินมีนะมีไพ่เหรียญอยู่นะคะธาตุลมนะระวังพวกลมกดแก๊สในกระเพาะอาหารนะคะ แล้วใครที่ชอบดื่มอย่าดื่มเยอะนะเขาบอกว่าเนี่ยฐานดวงคุณน่ะลักษณะจะเป็นแบบดื่มเยอะเวลาสังสรรค์ อาจจะไม่ใช่แอลกอฮอล์ก็ได้นะเป็นน้ำอัดลมก็ได้นะพวกนี้จะทำลายสุขภาพนะคะระวังซึมเศร้าด้วยคุณน่ะ ชอบเป็นแบบว่าเวลาอยู่กับเพื่อนกับฝูงเฮฮาปาร์ตี้นะแต่เมื่ออยู่คนเดียวปุ๊บชอบเอาเรื่องเก่าๆมาคิดเรื่องที่มันไม่สามารถแก้ไขได้เรื่องในอดีตความผิดพลาดในอดีตความรักเก่าในอดีตนะที่เราอาจจะอยากได้คืนหรือไม่ได้คืนก็ตามแต่ว่ามันไม่กลับมาแล้วเงินเก่าที่หายไปก็ไม่กลับมานะรักเก่าที่หายไปก็ไม่กลับมาเราจะต้องหา สิ่งที่มาทดแทนมาฮิวใจเรานะคะประมาณนั้นนะ อะไรที่ไม่ใช่ของเราสักวันหนึ่งเขาก็ต้องไปจากเรานะไม่ว่าจะเป็นเงินหรือจะเป็นอะไรนะเดินหน้าหาใหม่ไพ่ดีหมดเลยนะจ๊ะบอกให้นะอยู่ในตำแหน่งอารมณ์และความรู้สึกของคุณเท่านั้นที่คุณยังเศร้าเรื่องเดิมอยู่นะคะ สีเสริมดวงของคุณคือสีเขียว นะสีเขียวสีชมพู แดงกรมท่า นะคะและสีขาวที่เป็นลายจุดๆแดงๆนะแต่ว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตหรืออะไรก็ได้นะทั้งผู้ชายผู้หญิงนะ นะคะตื่นนำโชคบอกแล้วว่ามีโชคกับเด็กนะงวดเนี่ยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็กุมารไอ้ไข่นะจ๊ะเลขหน้าไพ่ของคุณคือ711 715 713นะคะสองตัวก็จะเป็น14นะ14และ103ฝาก21ไว้ด้วยนะ2112นะคะโอเค นะขอบคุณชาวราศีสิงห์และคณาสิงห์ที่เข้ามารับฟังนะต่อไปจะเป็นดวงรายปัก นะทุกปักเลยนะทุก15วันนะคะแม่หมอจะพยายามทำคลิปให้ออกมาเร็วที่สุดนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมแล้วเดี๋ยวพบกันในปักหน้านะ ตั้งแต่วันที่16ถึง31พฤศจิกายน 2568 นะคะนะสำหรับวันนี้นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมใครจะดูดวงส่วนตัวแบบเป็นดวงของคุณเอง นะดูท้ายคลิปนะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและ สวัสดีค่ะขอให้คุณโชคดีมีชัยและที่สำคัญต้องมีเงินนะจ๊ะสวัสดีค่ะ